สวัสดีค่ะ
จริงพี่บีอ่ะต้องเป็นตัวเชื่อมพี่หนู ได้พี่บีขาก็อย่างนี้วันพุธนี้พี่บีเลิกเล่นฟิตเนสเสร็จก็นัดอาจารย์กับหนูไม่ต้องให้พี่แมวรู้นัดมาคุยกันสามคนก่อนแล้วหนูจะโทรหาติ๊กแก่เนี่ยต่อหน้าพี่บีเลยเพราะว่าแกจะคุยกับหนูต่อเมื่อมีอาจารย์อยู่กับหนูด้วยติ๊กแก่นี่ก็แสบ
เป็นคนชอบกินน้ำพริก น้ำส้ม
ถ้างั้นน่ะพี่บีเลิกเล่นฟิตเนสกี่โมงคะวันพุธ วันพุธก็ได้ค่ะวันพุธก็ได้ค่ะ ไม่ก็พี่บีเลิกเล่นกี่โมงหนูก็ไปเลย
ไม่เอาค่ะ
สักเที่ยงเที่ยงดีไหมคะพี่บีเลิกเที่ยงไหมเลิก10
นักเรียนเหรอ ไม่มีทุเรียนเหรอ
โมง อ่า เออเรียกอาจารย์มาเลยจบเราก็ไปเจอกันวันพุธพี่บีนัดไว้เลยแล้ว
วันนี้มากับพี่หนา กับพี่แองเจลิน่าคนสวยค่ะ
หนูจะไม่คุยเรื่องนี้เพราะว่าหนูยังไม่คุยกับพี่แมวต้องคุยกับอาจารย์ให้เคลียร์ก่อนค่ะพี่บี
อุ้ยขอบพระคุณค่ะพี่หนาวค่ะ
ก็รบกวน
พี่หนาวทานได้เลยนะคะ
ไม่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 ค่ะไม่ต้องพูดเราต้องรู้กันเรารู้กันสองคน
อันนี้ไงมะม่วง
เขาไม่ใส่เครื่องปรุง
หนูจะคุยเองถ้าเกิดมีพี่บีอยู่ด้วยหนูจะคุยว่า
นี่ระวังกดลบนะระวัง
ใส่สิใส่กรุบกริบก็ได้โบ
อาจารย์หนูจะคุยเรื่องนี้หน่อย
ใส่ไหม
เขาก็ขอโฉนดหนูหลายรอบมากหลายขวบ
กินอันนี้ข้างบนหน่อย
ทานเลยค่ะพี่
แล้วก็ หนูก็เลยอยากคุยให้เคลียร์เลย
นัทเขาเป็นคนสั่ง
ก็อาจารย์ขอให้ไป
เอาค่ะ
ทำมาจากปลาร้าน้ำเหมา
แจก แซ่บมาก
เนี่ยบีบใส่เลย
ไว้ตรงนี้นะคะแล้วบริษัทโทรมา
อืม รับก่อน
ไม่เขาจะคุยกับหนูบริษัทมาคุยกับหนูยังไม่คุยหนูก็แบบว่าหนูจะหาอาจารย์ให้เคลียร์
นี่
ซื้อแน่ใช่ไหมซื้อแน่เรื่องวางเงินเสร็จหนูจะไปคุยกับพี่แมวให้ จะได้จบ
น้ำซุปเขาอร่อยมาก น้ำส้มเขาก็อร่อย
โอ้ยขอบคุณพี่บีมากถ้างั้นวันพุธพี่บีนัดให้แล้วกันค่ะน้องออยจะออกไปหา
น้ำมะนาวหนูขอไม้ละ <laughs> คน
ได้
ขอโทษขออภัยนะคะ นี่ก็ใส่พริกเยอะนะ
11 โมงเที่ยงให้พี่เล่นเสร็จอะก็มาเจอกันได้เลย11
คน
โมงเที่ยงได้หมดพี่บี ได้ค่ะได้ค่ะพี่บี้
โอ
ได้ค่ะพี่บีได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ของคุณแม่ค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะถ่ายแล้วเหรอ
ครับ
สวัสดีค่ะแม่ลอง
อืม อร่อยจังเลยอ่ะ
เหรอ
อืม ชอบ
YouTube เหรอจ๊ะ
ค่ะ
อืมอร่อย ใช้ได้เจ้านี้
อร่อย อร่อยไหมคะ ลูกชิ้นเขาก็อร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเขาอร่อย นี่นะ
เออกินแดดร้อนนิดนึง
อร่อยจริงค่ะ ไม่ไหวแล้ว
ไม่เห็นหน้านะ
แม่
รออะไรอะขอชิมหน่อยได้ไหม
แบบสุด
จอปลอมนะ
แม่เรื่องอะไร
จอ
เรื่อง
อร่อยดิ
อร่อยไหมคะ ทานเยอะๆนะคะ
ยำอะไรเนี่ย
ยำปลากรอบ
แล้วใครสั่ง
พี่วินนะ
แล้วเป็นไงอ่ะขอชิมหน่อยได้ไหม
อร่อยดีนะ
เดี๋ยวก็ไม่หลับไม่นอนกันพอดีตาสว่าง
พี่วินัทถนัดไหมคะมานั่งนี่ไหม
ค่ะ
อร่อย
อร่อยไหม ยำปลากรอบเนาะ
อาจารย์
รสชาติคุณหนูมากเนาะ
ค่ะพี่บี ค่ะ ค่ะ ก็เป็นวันพฤหัสก็ได้ค่ะพี่บีค่ะศุกร์ก็ได้ อ๋อได้ค่ะพี่บีพี่บีลองถามเขาก่อนดีกว่า
ก็ได้ไหม พี่หนาวอะไรอีกไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อได้ค่ะพี่บีพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ ได้ค่ะว่างค่ะพี่บีพี่บีโทรมาเลยก็ได้ค่ะหนูก็ข้ามออกไปนิดเดียวเองค่ะ ได้ค่ะพี่บีได้ค่ะ
แม่ชิมยำยังคะ
อร่อยค่ะยังไม่ได้ชิม
อร่อยดี
กินนี้อยู่ แล้วเอ๊ะ ยำเป็นไง
ไม่เผ็ดเกินเลย
แม่เขาสั่งไง ไม่เผ็ด ถ้าหนูก็
แซ่บมาก
พุ่งทะลุ
<laughs> กินมาม่าเกาหลีอยู่ปะ
แต่คูณสองนะ
อืมอร่อยอยู่นะ
อร่อยค่ะ
ใช้ได้เลยแหละ ฝากติดตามช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะจ๊ะ
น่ารักจังเลยฝากช่องด้วย
กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์
ขออย่างเดียว อย่าลืมกอดก็พอค่ะ
หมดอะไรอีกอ่ะ
ปิดคลิปหน่อยค่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวทานก่อนนะคะ